แล้วลูกก็กดตรงนี้ไว้ กดไว้ แล้วเสร็จแล้วลูกก็ลูบ ลูบ ลูบ
ตัดเอามา เดี๋ยว เดี๋ยว
ลูกถ้าวิธีตัวนี้นะ
ดูก่อน
ลูกทำไม่ถนัด ลูกเอาอย่างนี้ก็ได้ ตรงนี้จะแทรกไหม หัวมุมตรงนี้ ตัดไป
เอามาอีกหน่อย
ตัดไป เอียงซ้าย เอียงขวา เดี๋ยวก็ได้เอง
พอแล้ว
ผืนธงยาวหลากสี ลวดลายสวยงาม พลิ้วไหว สามารถพบเห็นได้ทั่วไปในจังหวัดภาคเหนือ และงานเทศกาลต่างๆ ของชาวล้านนา ตุง ในภาษาถิ่นล้านนา หรือภาษาไทยกลางเรียกว่าธง เปรียบเสมือนสัญลักษณ์หนึ่งของชาวล้านนา หรือผู้มีถิ่นกำเนิดในจังหวัดภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ที่เรียกขานตนเองว่า คนเมือง ตุงมีลักษณะตรงกับปกาตักของอินเดีย คือเป็นแผ่นวัสดุผืนยาว ผูกติดกับปลายไม้หรือเสา มักพบเห็นในงานพิธีกรรมของชาวล้านนาอยู่เสมอ คู่กับจ้อหรือช่อ ซึ่งมีลักษณะเป็นธงรูปสามเหลี่ยม ตามความเชื่อแต่โบราณของชาวล้านนา ตุงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคล ชาวล้านนาจึงทำตุงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา หรืออุทิศถวายเพื่อความหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายที่จะเกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัว ตลอดจนเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปยังดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ไปสู่สรวงสวรรค์ โดยมีความเชื่อว่า ดวงวิญญาณจะเกาะเกี่ยวชายตุงที่ยาว และมีลักษณะเหมือนขั้นบันไดนั้นขึ้นมาจากขุมนรกได้ ตุงเป็นเครื่องบูชาและอุทิศถวาย ที่ใช้ในพิธีกรรมตามความเชื่อทางศาสนาของชาวล้านนามาช้านาน ดังหลักฐานที่ปรากฏตามภาพวาดฝาผนังวัดต่างๆ ในภาคเหนือ วัดปราสาท อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นอีกแห่งหนึ่งที่พบภาพวาดลายคำ รูปพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณี ที่ด้านข้างมีค้างแขวนตุงและโคมทั้งสองด้าน ลักษณะของตุงมีส่วนหัวปลายแหลม มีบ่า มีส่วนปลายที่เรียวแหลม มีความอ่อนไหว คล้ายวัสดุที่เป็นผ้าหรือกระดาษ แต่จะมีสักกี่คนที่ทราบว่า ภายใต้ลวดลายอันสวยงามแปลกตา และสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ประดับอยู่บนผืนตุงนั้น มีความหมายใดซ่อนอยู่ อาจารย์เบญจพล สิทธิประณีต ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม เจ้าของรางวัลช่างหัตถศิลป์ไทยยอดเยี่ยม ประจำปี 2555 สาขาเครื่องกระดาษกระทรวงพาณิชย์ ได้รวบรวมโคมและตุงหายาก ทั้งของไทยและต่างประเทศ หลากหลายรูปแบบ จัดแสดงไว้ ณ เบญจพลพิพิธภัณฑ์ ตั้งอยู่เชิงสะพานนวรัตน์ฝั่งตะวันออก เพื่อถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาไทย ด้านงานตัดฉลุลวดลายล้านนาด้วยกรรไกร แก่ผู้ที่สนใจ และเห็นคุณค่าของศิลปกรรมล้านนาอย่างต่อเนื่อง อาจารย์ได้เล่าถึงประวัติความเป็นมาของตุง และความหมายของสัญลักษณ์ที่ปรากฏอยู่บนผืนตุง
ตุงเนี่ย ลักษณะตุงก็คือมันเป๋นลักษณะธงชนิดนึ่งนะฮะ แต่ว่ามัน ถ้าสมมุติเฮาดูจากความหมายมันเนี่ย มันเขียนว่าปัตตกะนะฮะ ปัตตกะก็คือลักษณะของตุงตี้ยาวลงมาตางลุ่มเนี่ยนะฮะ คือบ่ใจ้ธงตี้ขวาง อันนั้นเป๋นของทัชชะเนี่ยนะครับ ซึ่งปัตตกะเนี่ย เฮาได้รับอิทธิพล ถ้าสมมุติว่าดูจากงานดั้งเดิมเนี่ยนะฮะ จากแต่โบราณมา เฮาจะเห็นมา ส่วนมากจะมาจากอินเดียครับ แต่เริ่มต้นนะครับ มันคงจะติดต๋ามมากับพุทธศาสนานะฮะ โดยผ่านจากตางศรีลังกาส่วนนึ่ง แล้วก็มาจากตางพม่านะฮะ ผ่านเข้ามาตางพม่าตวยนะครับ แล้วแหมส่วนนึ่งก็จะผ่านมาตางต๋อนเหนือนะฮะ ต๋อนเหนือก็จากจีนเนี่ยครับผม ถ้าสมมุติว่าเป๋นล้านนา ถ้าสมมุติว่าอู้เถิงล้านนาเนี่ย มันก็ประมาณ 700 กว่าปี๋นะครับ 700 กว่าปี๋ ซึ่งก่อนหน้านั้นของเฮานี่เป๋นกลุ่มลัวะเนี่ยฮะ หรือว่าก่อนหน้านั้นแหมเนี่ยฮะ สมมุติว่าเฮาอู้เถิงสมัยพระนางจามเทวีก็ประมาณ 1,300 ปี๋เงี้ยนะครับผม อาจจะติดมาจากตรงนั้นแล้วส่วนนึ่ง ซึ่งบางทีเฮาบ่เห็นหลักฐานนะฮะ มันมีหลักฐานตี้เห็นชัดเจน แล้วก็แหมส่วนนึ่งตี้เฮาเห็นชัดเจนก็คือประมาณ 500 กว่าปี๋นะฮะ ในพระบทวัดดอกเงิน นะครับ เพราะว่าบนพระบฏวัดดอกเงินนี่จะปรากฏฮูปของตุงเนี่ยอยู่นะครับ โดยอายุเนี่ย โดยที่อาจารย์ศิลป์ พีระศรีนะครับ ท่านจะกำหนดอายุจากไอ้ตั๋วตุงเนี่ยฮะ ไอ้ตั๋วพระบฏผืนที่มีฮูปตุงเนี่ยฮะ มันจะมีอายุประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเฮากำหนดถึงหลักฐานแต๊ๆ เนี่ย มันก็น่าจะ เฮาที่ฟันธงไปได้ก็ประมาณ 500 ปี๋ขึ้นไปเนี่ยครับผม มันก็จะมี ถ้าสมมุติว่าเป๋น อย่างถ้าสมมุติว่าเป๋นตังกลุ่มคนไทยใหญ่ตังแม่ฮ่องสอนนี่ฮะ ว่าก็เจื้อถึงเรื่องของแม่กาเผือกนะครับ ก็จะอู้ถึงเรื่องว่าแม่กาเผือกเนี่ยเกิดลูกออกมาเป๋นไข่ห้าใบเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็เมื่อพอดีเผอิญตกน้ำไปเงี้ยฮะ ไหลน้ำไปแล้วก็มีแต่ละคนเอาไปเลี้ยงเงี้ยนะครับ ไปเลี้ยงก็มีทั้งเต่าอย่างเงี้ยฮะ แม่ไก่เอาไปเลี้ยงฮะ แต่ละอย่างมันก็จะเป๋นสัญลักษณ์อยู่บนตั๋วตุง
จากคติความเชื่อเรื่องตำนานแม่กาเผือก ส่วนประกอบต่างๆ ของตุงล้านนา จึงมีนัยยะเกี่ยวโยงกับพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ เปรียบเสมือนตัวแทนการสักการะ แผ่ส่วนกุศล และกตัญญูกตเวทีถึงผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้ว เราจะเห็นรูปไก่และส่วนบนของหัวตุงแทนไก่ ใบประดับรอบตัวตุงแทนเกล็ดของพญานาค ลายตารางสี่เหลี่ยมแทนลายกระดองของแม่เต่า ลูกตาวัวที่ประดับตุงแทนแม่โค และไม้ที่ประดับยอดตุงเปรียบเป็นไม้ซักผ้าของหญิงซักผ้า และอีกหนึ่งความสวยงามที่นับเป็นงานหัตถศิลป์ของชาวล้านนาก็คือ การตัดฉลุกระดาษเป็นลวดลายต่างๆ เพื่อประดับบนผืนตุง ที่ต้องอาศัยความปราณีตและความตั้งใจเพื่ออุทิศถวายเป็นพุทธบูชา
ลวดลายแต่ละอันเนี่ยมันก็มีความหมายมันครับ คือมันจะมีจื้อของมันนะฮะ มีตั้งแต่ประจ๋ำยามสี่กลีบ ประจ๋ำยามแปดกลีบ 16 กลีบ แล้วก็ลายดาวเพดาน หรือว่าบางคนก็จะตัดเป๋นลายหม้อบูรณคตะอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งลายแต่ละลายเนี่ย บางคนก็จะใส่ความหมายเข้าไปในตั๋วลายนะ แล้วแต่ช่างเนี่ยนะครับผม แต่ส่วนมากมันก็จะเป๋นลายตี้ออกมาจากลักษณะเครือหรือว่าดอกบัวส่วนมากเนี่ยนะครับผม
รูปแบบและลวดลายของตุงจะแตกต่างกันไปตามฐานะทางสังคม พื้นฐานความเชื่อที่สืบทอดกันมา ตลอดจนวัสดุและความสามารถของชาวท้องถิ่นนั้นๆ
ตุลานี่อัด อัด อัดโครงการ มันจะเหลือเงินจะเหลือ
ถ้าสมมุติว่าเป๋นตุงตี้เป๋นมงคลเนี่ยฮะ ถ้าสมมุติว่าง่ายๆ ตี้เฮาหันคือตุงไจ ตุงไจคือตุงตี้มีลักษณะยาว แล้วก็มีความยาว แล้วก็แบ่งช่องเนี่ยนะครับ แบ่งช่องแล้วก็เกินกว่าห้าช่องขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ประดับลวดลาย มีส่วนสำคัญอยู่ห้าส่วน คือมีตั๋ว มีหัว มีหาง แล้วก็มีตังข้าง เป๋นเหมือนกับตุงอันเล็กๆ อันน้อยๆ นะครับ หรือว่าเป๋นช่ออันน้อยๆ เนี่ย ก็ถือว่าเป๋น เปิ้นฮ้องว่าขอนนางพานนะครับ เพื่อที่จะ ก๋านตี้เปิ้นทำขอนนางพานเนี่ย เพื่อที่จะเอาอุทิศหื้อกับคนตี้บ่มีญาตินะฮะ ผีบ่มีญาติตี้ต๋ายไปแล้วอย่างเงี้ยฮะ โดยเพราะว่าตุงไจเนี่ยจะเป๋นตุงตี้ทำเมื่อต๋อนมีงานเฉลิมฉลองอาคารสถานที่ตี้วัดนี่นะฮะ หรือว่าบางทีบ้านเฮาฮ้องปอยหลวงเนี่ยนะฮะ ก็จะทำตุงไจแล้วก็มีก๋านเขียนอุทิศหื้อกับคนญาติพี่น้องของเฮาตี้ต๋ายไปแล้วอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าอุทิศหื้อกับตั๋วเก่าอย่างเงี้ยครับ ครับ ก็จะเป๋นอย่างนั้น แล้วก็จะมีก๋านเอาตุงเนี่ยขึ้น เอาไปทำเสร็จแล้วก็เอาไปถวายพระ พระก็หื้อปอนแล้วก็เอาขึ้นแขวนบนค้างตุงนะครับ เวลามีงานปอยหลวงนะครับผม แล้วก็เป๋นลักษณะของตุงไชเนี่ย มันก็มีหลายๆ อย่าง อย่างตุงใยฮะ ก็เป๋นลักษณะตุงไชอย่างนึ่งฮะ เพราะว่ากลุ่มชนบางกลุ่มเนี่ยตี้เปิ้นใจ๊ฝ้ายนะครับ ในก๋านทอผ้า ในก๋านทำ เปิ้นก็จะทำเป๋นลักษณะเป๋นคล้ายๆ ใยแมงมุมอะฮะ ทำเป๋นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแขวนยาวลงมาเหมือนกั๋น ก็เป๋นลักษณะตุงไชเหมือนกั๋นครับ แล้วก็แหมอย่างนึ่ง ตุงไชแหมลักษณะนึ่งก็คือตุงไชตี้เป๋น เปิ้นฮ้องว่าตุงตุ๊กตาอย่างเงี้ยฮะ ตุงตุ๊กตาก็คือตุงตี้ทำจากดอกไม้ ใบไม้ เครื่องสดอย่างต่างๆ เงี้ยฮะ เพื่อตี้ต้องก๋านตี้จะหื้อ คือคนตี้บ่มีเงินมีทองตี้บ่สามารถจะซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ มาทำได้เงี้ย ก็สามารถเก็บใบไม้ดอกไม้อย่างต่างๆ มาฮ้อย แล้วก็ทำช่องหื้อเป๋นเหมือนตุง อุทิศก็ได้กุศลเหมือนกั๋นนะครับผม
ตุงผ้าทอ เป๋นตุงไชอีกรูปแบบหนึ่ง ทอด้วยฝ้ายหลากสี โดยทั่วไปมีขนาดกว้าง 15-50 เซนติเมตร ยาว 1-6 เมตร ประกอบด้วย ส่วนหัว ส่วนตั๋ว และส่วนหาง ลวดลายที่ปรากฏบนตุงผ้าทอนั้น ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของผู้ที่สร้างขึ้นมา โดยส่วนมากมักเป็นลวดลายที่เป็นมงคล ตุงไส้หมู ตุงไส้ช้าง หรือตุงพญายอ เป็นตุงที่มีลักษณะคล้ายเจดีย์ เปรียบเสมือนพระเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีบนสรวงสวรรค์ มีวิธีการทำที่ไม่ยุ่งยาก โดยใช้กระดาษสีต่างๆ อย่างน้อยแผ่นละสี พับไปมาแล้วตัดสลับไม่ให้ขาดจากกัน เมื่อคลี่ออกและจับหงายขึ้นจะเป็นช่อพวงยาว ผูกติดกับไม้ไผ่เหลายาวประมาณ 1 เมตร นิยมผูกติดกับตุง 12 ราศี ปักตกแต่งหรือใช้ร่วมขบวนแห่ครัวทานเข้าวัด หรือปักเจดีย์ทรายในเทศกาลสงกรานต์ ตุงมีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนล้านนา ตั้งแต่เกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ตุงค่าคิง มีรูปร่างแคบยาว คล้ายรูปคน ทำจากกระดาษสาหรือกระดาษว่าวสีขาว ใช้ในพิธีสะเดาะเคราะห์หรือสืบชะตา โดยสลาทำตุงจะตัดกระดาษให้มีความสูง เท่ากับคนที่จะทำพิธี ตุงเหล็กหรือตุงตอง ทำขึ้นเพื่ออุทิศถวายให้แก่ผู้ตาย สื่อถึงสังขารอันเป็นตัวกำเนิดของมนุษย์ ลักษณะของตุงมีเสาตั้งสูงประมาณ 1 ฟุต แขวนด้วยตุงขนาดเล็กๆ รอบแผ่นเหล็กวงกลม ตัวตุงทำด้วยทองเหลืองหรือสังกะสี ตัดเป็นแผ่นคล้ายรูปคน ตุงกระด้างนับเป็นตุงชนิดเดียวที่ไม่สามารถพลิ้วไหวไปตามสายลมได้ ดังชื่อของตุงที่หมายถึงติดแน่นยึดอยู่กับที่
ตุงกระด้างก็คือเป็นตุงตัวใหญ่นะครับตุงตัวใหญ่ๆที่ทำขึ้นโดยทำด้วยจากสมัยก่อนก็ทำด้วยไม้แกะสลักนะฮะอย่างเช่นสมัยพระเจ้ากาวิละเอาไปถวายที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะฮะก็จะทำเป็นตุงกระด้างซึ่งเป็นไม้แกะสลักแผ่นใหญ่นะครับผมคือตุงกระด้างเนี่ยส่วนมากถ้าสมัยก่อนเราจะเห็นว่าคนที่นิยมแปลงเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีอำนาจมีเงินมีทองนะฮะมีชื่อเสียงสมัยในอดีตเนี่ยเพื่อถึงจะทำกันเพราะว่ามันต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงในการทำแล้วก็ต้องใช้ฝีมือเนี่ยครับผมแต่ส่วนแถมส่วนหนึ่งที่เราเห็นนะครับเป็นกลุ่มไทยใหญ่ กลุ่มไทยใหญ่นี่ก็ใช้นี่ฮะใช้กับสังกะสีฉลุเป็นตุงเหมือนกันฮะเป็นตุงเหมือนกันลักษณะเหมือนตุงกระด้างเนี่ยเปิ้นฮ้อตำคอนเนี่ยนะฮะตุงเนี่ยเปิ้นเอาใจปักเปิ้นเอาใจถวายเอาอุทิศให้กับคนตายเมื่อถึงครบระยะวันเนี่ยนะฮะคือถ้าสมมติว่าคนตายครบ100 วันเนี่ยเปิ้นทำบุญให้กับคนตายก็จะทำตุงเนี่ยเอาไปที่วัดนะครับผม
ปัจจุบันบทบาทของตุงได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม มีการนำตุงไปประดับอาคารสถานที่ต่างๆ หรือใช้ประกอบขบวนแห่ต้อนรับนักท่องเที่ยว เพื่อเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นล้านนา หากมองในมุมของการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม อาจดูเหมือนว่าการนำตุงมาประดับประดาเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับอาคารสถานที่นั้น มีส่วนช่วยให้ศิลปะแขนงนี้ยังคงดำรงอยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้ว คงปฏิเสธไม่ได้ว่า คนส่วนใหญ่ได้หลงลืมจุดมุ่งหมายของการทานตุง หรืออุทิศถวายตุง ที่มีมาแต่ดั้งเดิม บางครั้งก็พบว่ามีการนำตุงไปใช้ผิดประเภท ผิดที่ผิดทาง ผิดธรรมเนียมประเพณีที่มีมาแต่ดั้งเดิมของชาวล้านนา ซึ่งคนโบราณมีความเชื่อว่าจะทำให้ไม่เจริญ
เปิ้นฮ้องว่าขึดเอ๊ะครับเนาะ ถ้าเยียะบ่ดีบ่งามเนี่ย มันจะขึดบ้านขึดเมืองนะครับ อันเฮาอู้เถิงว่าในสมัยแต่ก่อนเนี่ยนะครับ มันก็คงจะประเพณีอย่างต่างๆ เหล่านี้นะครับ มันเป๋นประเพณีตี้บ่งบอกเถิงความตี้เปิ้นเคร่งครัดนะครับ คนตี้จะทำได้ก็คือเป๋นน้อยเป๋นหนาน คนตี้สูงวัย คนเฒ่า ละอ่อนนี่แทบจะบ่มีสิทธิ์นะครับ ละอ่อนน้อยๆ ละอ่อนเป๋นเด็กละอ่อนอย่างเงี้ยนะ ถ้าใผจะเอาไปจ้อง เอาไปใจ๊นะครับ จะเอาไปแห่แหนไปอย่างใดก็ดี ก็ขอหื้อศึกษากับผู้ฮู้นะครับ เหียหน้อยนะครับว่า ตุงใจ๋เนี่ย ตุงอะหยัง ตุงก้าคิง ตุงอะหยังเนี่ย เอาไปใจ๊อย่างใด ลักษณะอย่างใด ไปประดับประดาตี้ไหน ก็ขอหื้อศึกษาแล้วก็ไปถามผู้ฮู้ เพราะว่าถ้าเวลาไปใจ๊แล้วเนี่ยนะครับ เอาไปใจ๊แล้วก็คนนึ่งเปิ้นบ่ฮู้ เปิ้นก็เอาไป ไป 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 ไปนี่เรื่อยๆ และแถมอย่างนึ่งเฮาก็อนุโลมนะครับว่า สามารถเอาไปปักต๋ามบ้านต๋ามจอง ต๋ามก๋างต้าก๋างตางตี้เปิ้นมีงานบุญนอกเหนือจาก เพราะว่าเฮาจะหันได้ว่า ส่วนใหญ่เฮาจะหันจ้อตุงภายในวัดตานนะครับเนาะ แต่ ณ ปัจจุบันนี้เวลานี้เนี่ยนะครับ ก็เลยอู้กั๋นว่า อันถ้าเฮาไปไว้กับวัดกับวาอย่างเดียวเนี่ยนะครับ มันก็คงจะบ่เผยแพร่ ก็คงจะคนต่างๆ เนี่ยก็ตึงบ่หันละ ก็เลยบอกว่า หื้อเอาไป สามารถเอาไปใจ๊ได้นะครับ ไปประดับประดา ซึ่งของต่างๆ เหล่านี้เนี่ย เฮาถือว่ามันเป๋นของมงคลนะครับ เอาไปไว้ตี้ดี เอาไปอย่างหื้อมันดีๆ งามๆ จัดอย่างดีๆ งามๆ มันก็เป๋นสิริมงคลเกี่ยวกับหื้อกับบ้านกับจอง หื้อกับคนตี้เปิ้นเอาไปประดับประดา
คนส่วนใหญ่มักคุ้นเคยกับตุงที่ใช้ในงานมงคล ที่สื่อถึงสิ่งที่ดีงาม และเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี อย่างตุงชัยที่ใช้ในงานปอย หรืองานฉลองสมโภชต่างๆ หากยังมีตุงอีกประเภทหนึ่งคือ ตุงที่ใช้ในงานอวมงคล ตุงแดง มีลักษณะคล้ายตุงชัย แต่จะมีจำนวนช่องของตุงเพียงห้าช่องเท่านั้น ใช้ปักตรงจุดที่มีคนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต โดยมีความเชื่อว่าเป็นการถอดถอนอดวงวิญญาณให้หลุดพ้นจากสถานที่นั้นๆ และตุงสามหาง ซึ่งใช้นำหน้าขบวนศพสู่ป่าช้า โดยมีความเชื่อว่า ตุงสามหางจะนำพาวิญญาณของผู้ตายให้ไปสู่สุคติ ไม่ไกลนักจากตลาดวโรรส หรือที่คนท้องถิ่นรู้จักกันในนามกาดหลวง แหล่งซื้อหาของกินของฝากของจังหวัดเชียงใหม่ บนถนนสิทธิวงศ์ ย่านชุมชนช้างม้อย มีครอบครัวหนึ่งที่สืบทอดการทำตุงสามหางมายาวนานถึง 45 ปี
ครูเนา ภัทรภิรมย์ แกเป๋นมาจากกรุงเทพฯ อะ เป๋นไอ้จบเพาะช่างอะ ยุคโบราณนะ แกเป๋นช่างสิบโมอะ นะ แกได้ทั้งวาด ทั้งปูนปั้น ทั้งแกะสลักนะ ทั้งวาด แกเป๋นหมดทุกอย่างอะ
คนที่ออกแบบ
ออกแบบคือคน แล้วพ่อเนี่ยเป๋นลูกศิษย์แก
คุณพ่อนี่หมายถึงพ่อ
พ่อตา ที่ทำรุ่นแรกเนี่ย
ค่ะ คุณพ่อตาชื่ออะไร
นายสว่าง สุวรรณรัตน์ ถ้าปี๋นี้อายุก็ 102 ปี๋แล้วนะ เพราะแกเสียไปตั้งแต่ปี๋ 32 อะ ค่ะ ก็อายุ 70 ปลาย แกเป๋นเจ้าแรกนะที่ทำในเชียงใหม่นะ
ตุงสาม
หาง ตุงสามที่ทำเนี่ย เพราะว่านี่เป๋นบ้านแรก แล้วทุกวันนี้ก็มาราธอนมาเลยแต่บ้านเนี่ย
แล้วตุงสามหางนะคะ หลักๆ เลยนี่คือใช้ในโอกาสที่เป็น
โอกาสงานอวมงคล
งานอวมงคลนี่
คืองานศพ
งานศพ
หมายความว่าคนต๋ายเนี่ย วิญญาณออกจากร่าง แล้วสิงอยู่ต๋ามต้นไม้เนี่ยก่อน คราวนี้แปลว่าตุงเนี่ยสำหรับหื้อวิญญาณคนต๋ายมาสิง เป๋นร่างชั่วคราว คล้ายๆ อย่างคนจีนเนี่ย เปิ้นมีเสื้อนะ เสื้อคนต๋ายเปิ้นแขวนอยู่ไม้นะ คนจีนมันเปิ้นฮ้องตุงหางเดียวนะ และตุงนี่มันจะใจ๊ในภาคเหนือนะ ตุงสามหางมีเจียงใหม่ ลำพูน แพร่ น่าน พะเยานะ แล้วก็หมู่ไทยใหญ่นะ แล้วคิดว่าสิบสองปันนาต้องมี เพราะว่าหันเปิ้นต๋ายแล้วต๋ายเปิ้นมาถาม หมู่พวกไทลื้อไทยอย่างเปิ้นมาถามนะ ยังมีตุงหลายๆ อย่าง เกี่ยวกับอวมงคลนี่นะ
ค่ะ แต่ของ
และตุงนี่มันจะมีถุงย่าม ถุงย่ามนี่คือว่าถุงห่อข้าว
ค่ะ
นะ ใส่อาหารให้คนต๋าย แล้วจะมีหม้อไฟ หม้อไฟนี่แปลว่าเอาไฟนำไปป่าช้า มันจะมีหม้อไฟ เพราะว่าสมัยก่อนนี่ตุงเปิ้นบ่มีขายกั๋น เพราะแต่ละวัดจะมีอาจ๋ารย์เปิ้นทำมาคนเดียว และจาวบ้านจ้วยกั๋นทำเนี่ย แล้วต๋อนหลังคนบ่กล้าทำ เพราะว่ามันต้องไหว้ครู เพราะครูของตุงสามหางมันแฮงมาก คือว่าถ้าไอ้หมู่ตี้เป๋นพวกช่างเชิงเนี่ย มันต้องไหว้พระพิฆเนศอยู่ก่อน อันนี้มันต้องไหว้ครู ถ้าบ่ไหว้ครูเนี่ยบ่ได้ มันจะมีปัญหา บ่มีก็ทำเพื่อนะ ทำเพื่อฮับปาก คือคนเฮาน่ะเกิดเป๋นคนอยู่ เพื่อฮับปากเพื่อเขาต้องทำนะ ที่เขาทำมาได้ แล้วมันก็ดีอย่างตี้ว่า เฮาเป๋นผู้สูงอายุ เฮาทำเนี่ย มันเป๋นแค่ว่าทำหื้อจิตเฮาสงบนะ ต๋าเฮาบ่วอกแวก ต๋าเฮา เวลาทำต๋าเฮามองตี้นี่นะ แล้วประสาทหูเฮาบ่ได้ยินสักอย่าง เพราะเฮาต๋าเพ่งนี่ เกิดสมาธิ มันก็เหมือนกับนั่งวิปัสสนาอยู่ อย่าเพ่งจุดนั้นอยู่ แล้วก็ทำหื้อจิตสงบนะ แล้วบ่ฟุ้งซ่านอะ
แม้บทบาทของตุงในปัจจุบันจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่ยังมีกลุ่มคนที่ยังคงอนุรักษ์และสืบทอดงานหัตถศิลป์ล้านนา ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เยาวชนและผู้ที่สนใจ เพื่อไม่ให้ศิลปะแขนงนี้สูญหายไปกับกาลเวลา
ว่าถ้าว่าเฮาบ่จ้วยกั๋นนะครับ คนเฒ่าคนหยังตี้เปิ้นป้อน้อยป้อหนานตี้เปิ้นต๋ายไป เสี้ยงจีวิตไป เปิ้นก็เอาของเหล่าเนี้ยนะไปตวย โดยตี้บ่ได้เผยแพร่ บ่ได้หยังหื้อลูกหื้อหลาน มันก็จะเสี้ยงไปเหียนะครับ แต่ ณ ปัจจุบันนี้ เดี๋ยวนี้ตางสถาบันการศึกษานะครับ ชุมชนวัดวาอารามนะครับ เปิ้นหันความสำคัญอันของหมู่เนี่ยนะครับ ก็เลยไปค้นไปสืบไปเซาะหาคนตี้เปิ้นมีความฮู้นะครับ เรื่องราวอย่างหมู่นี้นะครับ แล้วก็เอามาฝึกมาเฮียนมาสอนกั๋น เข้าไปในสถาบันการศึกษา หื้อละอ่อนได้ฮู้ทั้งประวัติแล้วก็ลองปฏิบัติจริงนะครับ เพื่อตี้จะหื้อของเหล่าเนี้ยได้ฟื้นฟูปิ๊กคืนมา
แม่ครูบัวไหล คณะปัญญา แห่งบ้านเมืองสาด ตำบลหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ริเริ่มสร้างสรรค์งานหัตถกรรมล้านนา จนทำให้ปัจจุบันบ้านเมืองสาดเป็นแหล่งผลิตโคมและตุงแห่งใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ แม่ครูบัวไหลในวัย 81 ปี ยังคงแข็งแรง กระฉับกระเฉง แม่ครูไม่เคยหวงวิชาความรู้ จึงมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก และยังเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับเยาวชนและผู้ที่สนใจอยู่เสมอ
ภาคภูมิใจ๋ในตั๋วเอง คือว่าคนเฮาต้องมีอาชีพเสริม สมมุติว่าเป๋นข้าราชก๋าน เป๋นข้าราชก๋าน เป๋นครู เป๋นหยังมาเข้าบ้าน นั่งจับเจ้าเขาอยู่บ่ดาย เยียะหยังบ่จ้างเป๋น อันนี้ก็ว่ามีว่ารายก๋านเสริม ตี้ว่านักเรียนจบมา บ่าเดี่ยวนี้นักเรียนบ่าเดี่ยวนี้มันยังมีปัญหา ก้าเทอมมันแปงเนาะ แม่จะสอนเขา อ๋อ เข้ามานี่ มาเยียะก๋าน ได้จิตนิดหน่อยๆ ก็จ้วยแม่ จ้วยครอบครัว แม่จะสอน กึ๊ดหาครอบครัวคนอื่นในสมองเนี่ย จะมีวิธีหยังจ้วยเขา
เจ้า
ต้องมีวิธีแนะแนวละอ่อน หื้อมีรายได้เสริม จ้วยป้อ ได้เต้าใดก็ยังดีเหลือบ่ได้
เจ้า
ได้ดีเหลือบ่ได้
เจ้า
คนเฮาต้องกึ๊ดก่อนทำ บ่ใจ้ทำแล้วมากึ๊ด ผิดแล้วก็แก้ยาก โอ้ ฟัง อันเนี้ยสำคัญ ทำอะหยังมาผิด แล้วมาแก้ปกปกปักปักบ่ได้ ถ้าก่อนจะทำกึ๊ดก่อน อย่างเงี้ย เอ๊ะ มันถูกก่อ ถูกก่อ ครั้งเดียว จบ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงมุมนะครับ ด้านไหนครับ
สวยไหม
แน่
อย่าดึงแฮง
แน่
เดี๋ยวมันก็หัก มันฉีก
ออกไป ลูกกด ลูกจับด้านนี้ ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเสร็จแล้วมุม
ไม่ว่าปัจจุบันบทบาทของตุงจะเปลี่ยนแปลงไปสักแค่ไหน หากแต่คนรุ่นใหม่เข้าใจถึงประวัติความเป็นมาของตุง และสืบสานวัฒนธรรมการใช้ตุงไว้ วิถีล้านนาที่งดงาม สัญลักษณ์แห่งความเชื่อ ความศรัทธาในพุทธศาสนา ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ก็จะดำรงอยู่คู่แผ่นดินล้านนาสืบไป เพราะตุงไม่ใช่เพียงกระดาษที่เสียบไม้ไผ่ หากแต่คือรากเหง้าวิถีชีวิต ภูมิปัญญาล้านนา
Good TV โทร 02 026 3399 LINE @GoodTV.